ฉันรักเมืองกรุงรุ่งเรืองเสมือนเมืองแมน ฉันรักดินแดนที่มีตึกงามสง่า ฉันรักถนนหนทางทุกย่าน สะพานสวยล้ำข้ามเจ้าพระยา ผู้คนโสภา รถราก็มากมาย ฉันรักราตรีที่มีแต่แสงนีออน รักหนังละครทีวีที่หาชมง่าย รักวิทยุมีฟังเสียอิ่ม อีกหนังสือพิมพ์ให้อ่านมากมาย เมืองหลวงสบายคล้ายสวรรค์ รักเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องกังวาน ทั้งวันทั้งคืน เหมือนคนที่ตื่นเคลื่อนไหวทั้งวัน รักแสงชวลา ประปาไหลหลั่ง รักทั้งเวียงวัง วัดวาโลดลั่น รักมั่นล้นเกล้า เจ้าเหนือดวงใจ ฉันรักเมืองกรุงรุ่งเรืองเสมือนเมืองพรหม ฉันรักนิยมสมเป็นเมืองหลวงยิ่งใหญ่ และฉันก็รักลูกกรุงทุกท่าน ผู้มุ่งสร้างสรรค์ประเทศชาติไทย ให้รุดหน้าไปทุกประการ